วันนี้เป็นครั้งที่73ตรงกับวันที่21มกราคม2569ข้าพเจ้ากระดดวันวงนามขอขอเป่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังคบูชาและเป็นอาจารยบูชาแด่องค์พระคางปฏิเทระเจ้าองค์หลวงปู่สำเร็จลุนหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณีขอเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออนุภาพแห่งคุณพระตนตไตรคูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงดลบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไปบทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักรวาเรสุอัตระคันธันตุเทวตาสัตธรมังมุนิราชสัสสุนันตูสังขมขะทังสักเคาเมจารปเปคิริศิขารตเตจันตริเขวิมาเนทีเปรเถจคาเมตารู้ว่าคะหาเนเคหาวัตถุมหิเขไต ภูมมาจายันตุเทวาทรัะละวิสเมยขะคันทะพนาคาตินทันตาสันติเกยังมุริรัวจัตนังสาทวเมสุนันตุธรรมมะสวนาการโยยมพันตาธรรมมะสวนาการโยยมพันตาธรรมมสวนาการโยยมพันตาบทสวดนะมกาสิทธิคาถานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บวชสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสรนังอัญญังพุทโธเมสรนังวังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรนังอัญญังธัมโมเมสรนังวังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรนังอัญญังสังโฆเมสรนังวังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา บทสวดมหากรุณโกนาโถติอาทิกาคาถามหากรุณโกนาโถอัฏถายสัพพปานินางปุเรตวารมีสัพพาปโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจวัชเชนะมาโหตุสภูปัทวามหากรุณโกนาโถหิตายสัพพปานินางปุเรตวารมีสัพพาปโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจวัชเชนะมาโหตุสภูปัถวามหากรุณโกนาโถสุขายสัพพปานินาง ปุเรตาวาปรมีสัภปัตโตสัมโพธทมุตมังเอเตนะสัจวเชนะมาโหตุสภูปัทวาบทสวนมหาสมัยสูตเอวัมเมสุตังเอกังสมัยังภักขวาสเกสุวิหารติกปิรวัตุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัพถิงปัญจมาเตหิตภิกขุสเตหิตสเพเหวะอารหันเตหิตัสหิจะโลกะทาตุหิตเทวตาเยปูเยนะสันิปติตาโหติ พะควันตังทัศนายาพิขูสังคัญจะอฏฐาโขจตุลนานะสุทาวาสกายิกานางเทวานางเอตตาโขสิอายังโขพะควาสกเกสุวิหารติกปิอวัตุสมิงมหาวนเนมหาตาพิขูสังเคนาะสัตถิงปัญจามเตหิพิุเสเดหิสัพเพเฮวาอารหรันเตหิทัศหิจะโลกะทาตุหิเทวตาเยปนะุเยนาสันิปฏิตาโหติพะควันตังทัศนายาพิขูสังคัญจะยันนูนะมยัมปิเยนะพะกวาเตนุปัสังเกมยยามะอุปัสังกมิตวา พักวัโตสันติเกปัญเจกะคาถาพาเส,ยยา,าาสยยามาติอทาโหตาเทวตาเสยยาถาปินามะพระวาปุริโสสัมมันชิตังวาภาหังภาษาเรยยภาษาลิตังวาภาหังสมิเตยยาเอวเมว,ส,าวาส,สุทาวเสสุเทวสุอัตระหิตาพระวัโตปุระโตปาตุระหังสุอทาโคตาเทวตาพักวันตังอภิตะวะเทตวาเอกะมันตังอัตถังสุเอกะมันตังทิตาโข เอกาเทวตาพคะะวะโตสันติเกอีมังคาถังอภาสิมหาสัมโยบวันสมิงเทวากายาสมมาคตาอาคาตมมหิมังธรรมสมยังทักิตาเยว,วะอาปร,ราชิตะสังคันติอัฏฐาขูปร,ราเทวตาพควะโตสันติเกอีมังคาถังอภาสีต,ตัตตาพิฆโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุสุกะมังส,ส,สุสาราธิสาราธิวเนตานิคาเหตวาอินทริยานิลขันติปฏิตาติ อธาโออป,ปาลาเทวตาภควัตโตสันติเกอีกมังคาถังอภาสิเชตาวาขีลังเชตาวาบาีขังอินทขีลังโอหัจมาเมชาเตจลรันติสุทาวิมาลาจักขุมตา,าตาสุธันตาสุสุนาคาติอัาโออป,ปาลาเทวตาภควัตโตสันติเกอีกมังคาถังอภาสิเยเกจิพุทธังารนังคตาเสนาเตฆมิสันเตียปายาภูมิงปาหะปะหายะามานุสังเทหัง เทวกายยังปุริปุเรนสันติติอทาโคภควาภิกขูอัมมันเตสิเยปูเยนะพิขเวทัสสุโลกะทาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหติตาคตังทัศนายาพิขูสังคันจะเยปิเตพิขเวอาเหสุงอาติตามัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานางเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปฏิตาอาเหสุงเสยญาถาปิ มายหังเอตระหิเยปิเตภิกเวภวิสันติอนาคตะมัทานนางอรหันโตสัมมาสัมพุทธ,ธาเตสัมปิภควันตานางเอตปาระมาเยวเทวตาสนิปติตาภวิสันติเสยยาถาปิมายหังเอตระหิอาจิคิสมิภิกเวเทวกายานางนามานิกิตติอิสมิภิกเวเทวกายานางนามานิเทศิสมิภิกเวเทวกายานางนามานิตาสุนทาทาสาธุการมนาสิกาโลธะ สิทิสมิติเอวัมพันเตติโขพิกขูพระภวโตวปัญจสรสุงพระภวาเอตาทววจะสิโลกะมนุกัตสเมยัตถาภุมมาตะสันติตาเยสิตาสิริัพลังปะหินันตาสมาหิตาปูถูสีหวลัลลีนาโลมะหังสัมพิสัมพุโนโอทาตะมะตะตามะนัสสะสุทาวิปสัสสนะมะนาวิลาพิญโยบัญจัสเตยัตาวา วนเนกปิและวัทเวต,ตัตโตอมันตยิสัทถาสาวเกสาสนและเตเทวกายาพิกันตาเตวิชานาถพิขวโวเตจะอตตปะมกรคุรงสุต,ตะวะพุทธัาสสาสนางเตป,ปาตุระหุยานังอมนุสานะทัสนังอเบเกสาตะมัทธุงสหส,สังอัจฉาสัตตลิงสตังเอเกสหัสานังอมนุสานะมัทธสุง อเปเกนันตะมัทขุงทิสาสภะพุตตาอาหุงตันจะสัพพังอภิญญายะวะวะคิตตวานัสสกุมาตตโตัมันตยิสัพถาสาวเกสะเสนระเตเทวากายาพิกันตาเทวิชานาถพิขโวเยวหังคิติยิสมิกิลาหิอนุบุพภโสสตาสหัสสาว,สาว,สาวยขาคุมมากปิละวัตถวาอิทิมันโตชุติมันโต,ว,นตว,วันนาวันโตยะสสิโนโมธมานาพิกามุพิกูนางสมิติงวานัง ชาสหัสหาเหวามัตย์ยะขานันตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสัสสีโนโมธมานาภิกขามูภิกขุนางสมิติงวะนางสาธาคิราติสหัสายาขานันตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสัสสีโนโมธมานาภิกขามูภิกขุนางสมิติงวะนางอิเจเตโสละสัสสหัสายาขานันตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสัสสีโน โมธมานาพิกามูพิกุนางสมิติงว่านางเวสมิตาปจัตสตายะขานันตะวานีโนอิทิมโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสินโนโมธมานาพิกามูพิูนางสมิติงว่านางภูมิพิโรราชค่ะติโกเวปุลสันนิเวสนางพินโยนางสตาสหัสสังยะขานางปะยิรุปาสติภูมิพิโรราชค่ะติโกโสปคาสมิติงว่านางตุเรมันจะที่สังราชาทาตตาลับโถ菩萨สติขันทพันนางอธิปติมหาราชายัสสิโสพุตตาปิตาสาวะหะโวินธนามามหาภรา อิทธิมันโตชุติมันโตวันะวันโตยัสัตสีโนโมธมานาอภิกามุพิขูนางสมิติงว่านางทักษิณอัญจอาทิสังราชาวิรุณดโหตปัสสาสติคุมพันธานางอธิปติมหาราชายัสัตสิโสปุตตาปิตัสสะพะะโวอินทนานามามหาพลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสัตสีโนโมทมานาอภิการมูพิขูนางสมิติงว่านางปัจฉิมันจะอาทิสังราชาวิรุปะโคปาะสาสตินาคานางอธิปติมหาราชายัสัตสิโส ปุตตาปิตัสสะพะวูอินทานามามหาภราอิทิมันโตชุติมันโตวันโตยัสสีโนโมทมานาวิกามูพิขูนังสามิติงวะนางอุตตราลันจัติสังราชาปุเบโรตัปภาษาสติยขานังอธิปติมหาราชายัสสีโสปุตตาปีตัสสะพะวูอินทานามามหาภราอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสีโนโมทมานาวิกามูพิขูนังสามิติงวะนางปุริมาทิสังทัตตะลับโถทักขีเนนะวิรุณหโกปชิเมนาวิรูปโค เวโรอุตรังทิสังจัตตารโเตมหาราชาสมันตาจัตุโลทิสาทันทัละมนาอัตถังสุวรรณกปิละวัทเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูบันจานิกาสถามายากุเตนทุเวเทนทุวิภูจะวิภูตัวสหจันทโนกามาเศธโฉจะกินโนคันทุนิคันทุจะปะนาโทโอปะมัญโยจะเทวสุโตจะมาตาลิจิตะเซโนจะคันตโพนโรราชาชนโนสะโพ อาคูปัญจสิโคเจวติมพรโรสุริยวัชสาเอเตจันเยจราราชานโนคันทภาสหาราชุพิโมธมานาพิกามูพิขุนางสมิติงวนางอาทาคูนาสภานา,าคาเวสาลาสหตักชากากัมพรศตลาอาคูปายคาสหยาติพิยามุนาชาตารัฐาะจะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสมปาคามิติงวนางเยนาคาราเชสห,าาสหัสาหันติทิพ,พาธิชาปักขีวิทุทิจักคู เวหายาสาเตวนามัชสะปตตาจิตตะาสุปนาอิติเสเตสะนามังอะภยันตธานาคาราชานมาสีสุปนโตเขมามาคาสีพุทโธสัญญาหิวจาหิวหะวยันตานาคาสุปนาสารนามังังสุพุทังชิตาวชิรหัะเถนะสมุทางอสุราสิตาพาตโรวาสวสเตอิติมันโตยัสัตสินกาละกัญชามหาพิสมาอสุราธานเวขาสาเวปจุติสุติจ่า ปหาราโวนมุจีสหสตัญจะพริพุต,ตานังสเัพเพวโรจานามกาสันนายิตวะพลินเสนังพาหุพัธมุป,ปาขมุงสมโยธานนภัทันเตพิขูนางสมิติงวานางังอาโปจะเทอาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวาโยตถาขมุงวรุณาวรุณา,ณาเทวาสสโมจายสัสสาสหะ เมตาการุณากายิกาอาคูเทวายัสสินโเเนทัเสเตทัสสาธากายาสัพเพนานาตตะวนินโนอ,อิติมันโตจุติมันโตวันนวันโตยัสสจีนโนโมทมาหาภิกาม,มุปิขูนางสมิติงวานางเวทูจะเทวาสหลีจะอะสมาจัตถุเวยามาจันทสูปานิสาเทวาจันทะมะคูบุรกิตาสุริยสูปานิสาเทวาสุริยมะคูบุรักิตานักขันตานิบุรคกิตวาอาคูมันทราวะาากาวะสูนางวาสาโวเสโถ สกโกปาคาปุเรนทโททะเสเตทะสาธากายาสัพเพนาน,นตะวันนิโนอ,อิทิมันโตชุติมโตว,วันนะวันโตยสัสสิโนโมธมานาภิกามมภิคุณนางสมิตตงว่านางอาชาคูสหภูเทวาชาลามัขิติีขาริวะอริชกาจโรชาจะกุปมาบุพนิพาสิโนวโรนาสหาธรรมมาจัจุตาจะอเนชากาสุเรยริจราอาคูอาคูวาสวเนสิโน ทเสเตทศสาธากายาสัพเพนานาตะวันนิโนอภิมันโตชุติมันโตว,วันนาวันโตยะสสิโนโมธมานาพิกมุกมิขุนางสมิติงวะนางสมานามหาสมานามานุสสะมนุสุตตามา,า,มา,า,มา,าคิดทาปทูสิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกาอาัชขูหารโยเทวาเยจะโลหิตาวาสิโนาปาราคามหาปาราคา อาคูเทวายสัสสีโนทเ,เตตทสตททศธากายาสัพเพนานตตะวัน,นิโนอิทิมันโตยุติมันโตว,วันนาวันโตยสัตสีโนโมธมานาภิกขม,มุลภิกขุนางสมิติงว่านางสุกาการุมหาอารุณาอา,อาคูเวขนะสา,าสหโอทาตะไครหาปาโมกขาอาคูทเทว,วาวิจักขนาสทา,ามัตตาหาราคาชามิส,สก,กาจายสัตสีโนอาทายังอาคาปชนโนโยทิสาอภิวัสติทเสตททศธากายา สัพเพนานะตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยะสัตสีโนโมทมานาพิกามุงพิกุนางสมิติงว่านางเขมิยาตุสิตายามากัตถากาจะยะสัตสีโนสามพิทากาลามาเสตฐาโชตินามาจะอาสวานิมมารติโนอาคูอาทภูกปไะเนิมิตาทเสติทัสาทากายาสัพเพนานะตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยะสัตสีโนโมทมานาพิกามุงพิกุนางสมิติงว่านาง สัพเทเทเทวนิกายาสัพเทน,นันตะวันิโนนามันวนเยนะอาคันฉุงเยจันเยสะทิสะสหาปาวุธาชาติมักขีลังโอ,โอคาตินโอคาปินะมะนาสวังทักเขมโมคาตาลังนาคางจันทังวอสิตาตีตังสุพัมมาประมตะโตจปุต,ตาอิทิมโตสหสันนางกุปมาโรติโสจะโสปาธามิติงว่านางสหสะสหัสะพัมมะโรกานางังมหาพัมมาพิาติทติ อุปาปนนชุติมันโตพิสมากายโยยัสสิโสทัเสถาอิสลาอาคูปันเจกะสวัตปันเจกะสปันเจกะวะสวัตติโนเตสันจะมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจัสเพอภิกันเตสินเทเทเวสพมเมเกมาลาเสนาอภิการมิปัสสากันะหัสสะมันพิยังเอทะคันนะหัตถะพันธะทะลาเคนะพันธะมัถุโวสมันตาปริวาเรทะ มาโวมุจิทะโกจินางอิติตัฏฐะมหาเสโนโกนณนหาเสนนงอเปศยิปานินาตลมหจัจะสลางกัตวานะเพระวงังยะถาปาวุสโกเมโคธานายันโตวสวิชุกโกตทาโสจุปจจุทาวันติสังกุโทอสศัยยังวเสตันจะสับพังอภิญญายะววะขิตวานะสักขุมาจาตวามันตะอิสัทธาสาวเกสสเนรเตมาลาเสนาอภิกันตาเตวิชาณธาภิกขโว เจะอาตปะมะคโรสุตตวาพุทธศัสาสานังวีตาราเคหิปปกามุงเนสังโรมันปิอินชยุงสัพเพวิชิตะสังคามาพยาติตายสัสสิโนโมโทันติสหภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตตาติบทสวดจุลชัยยาปรากรณโมเมผุนะโมเมพุทธเตชันสาลภนะตายธรรมิกาเตชะประสิทธิประสิเทวานาระยะประเมสุราสิทธิพัมมาจะ อินทาจะจะตุโรคกาคัมภีรักาสมุทาภูตุงคังคาจะสะพมชัยยะประสิทธิพวันตุเตชัยยะชัยยะธรณีธรณีอุทธีอุทาทีนาทีนาทีชัยยะชัยยะคะคนคะคนละตนละนิใยนิไลสายเสนนเมรุรัชพลนาชีชัยยะชัยยะคัมภีรโสพีนาเคธนาคีปวีสัจภูตากาลีชัยยะชัยยะทุนิมิตาโลคี ชัยยะชัยยะสิงคีสุทธา,ทาธานุขาชาชัยยะชัยยะวรุณมุขสา,าตราช,ายชัยยะชัยยะจำปาธินาช,ายชัยยะชัยยะจำปาธินาคคุรคันธุชัยยะช,ชัยยะคัจฉคน,นัตโตรงสุการาคุชงศีหพยาคตีปาชัยยะชัยยะวรุณมุขญยาตาชิตะชิตะเสนารีปุณณสุจีนารดีชัยยะชัยยะสุขาสุขาชีวีช,ยชัยยะชัยยะธนีตะเลสัทธาสุชยัยยา ชัยยะชัยยะธรณีสัตตินสัทธาชัยยะชัยยะมังกรารญยาภวเคชัยยะชัยยะวรุณายักเคชัยยะชัยยะนาคเสสุรภุชะเตชาชัยยะชัยยะพมเมธัคณาชัยยะชัยยะราชาธิราชสชัยชัยยะชัยยะปัทวิงจัพพังชัยยะชัยยะอรหันตาปัญเจกัพุทธสาวังชัยยะชัยยะมเหสุโรหะโรหะดินเทวา ชยัชยยะชัยยะพัมมาสุรโภชยัชยยะชัยยะนาโควิครุณหโกวิรุปโผจันทิมาราวิอินโทจะเวนะเตยโยจะกุเวโรวรุโนปิอคิวายโยจะกปะชุนหกุม,มาโรท,ะทะรัตตะโัโกอัฐาระศัตมหาเทวาสิทธิตาปะสะอาทยโยอิสิโนสาวกาสัภาชายัยยะรามุพะพันตุเตชยัยยะธรรมโมจะกสังโคจะกทะสัสปาโรจะกชยัยยะกัง เอเตนะชัยยะเตเชนะชัยยะสุธีพวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชัยยะมังคลังชัยโยปิพุทธสสะสิริมโตอาย e ah oh ังมารัสสะจัปปาปิมโตปราชโยอุโคชัยยามโพธิมันเทปโมธิตาชัยยะตาธรรมะคนาเหิชิโนชัยโยปิพุทธสสะสิริมัโตอายังมารัสสะจัปปาปิมโตปราชโยอุโคชัยยามโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตาอินทคนาเมหิชิโน ชายโยปิพุทธะสิริมโตอยังมาลัสสะจัปปาปิมาโตปราชยโยอุโคสายามโพธิมเทปโมทิตาชยยะตาเทวคานามเฮสีโนชายโยปิพุทธะสิริมโตอยังมาลัสสะจัปปาปิมโตปราชยโยอุโคสยามโพธิมเทปโมทิตาชยยะตาสุปันนคนามเฮสีโนชายโยปิพุทธะสิริมโตอยังมาลัสสะจัปปาปิมโตปราชยโยอุโคสยามโพธิมเทปโมทิตาชยยะตานักคนามเฮสีโน ชัยโยปิพุทธะสสิริมาโตอัยมาลสัะจปปปิมโตปราชโยอุครชยามโพธิมนเทปโมธิตาชยจตถาสัพมคนขาเมหสิโนชายันโตโพธิยาโมเรศกยานางนันทิวัฒโนเอวังตะวังวิชโยหุขิชยสุชยามังคะเลอปาาชิตะบักลังเกสีเสบัทวิงโปคะเลอภพิเสเกสัพพุทธานังอัคขปโตปโมทติสุนขันตังสุมังคลังสุปภาตังสักุปทิตังสุขานุสัมโหโต สัสุยิถังพมจาริสุปะถังขีนางกายากรรมังวาจากรรมังปะถังคีนางปะถังขีนางมะโนกรรมังปะนิทิเตปะถังคีนาปะถังคีนานิกนาตวานะรัตตะเถปะถังขีเนเอ,เอลอัธลทธาสุขิตาวิลุหาพุทธศาสนาอโรคาสุขิตาโหทาสหะเสหิสัพเพหิยาติภิสุนานตุโคโตเยเทวะสมิงฐานีอาทิตาเจยคายุกาสทาโหตุสุขิตาโหตุส,สัพทา ลักขันตุสภัสตานังลักขันตุชินา,าสานังยากาจิปัฏฐานเตสังสเพปุเรนตุมทัทโธรธายุตากาเรปรวสันตุวสังวสาวารหาหกาโรคาจุป,ปัฏทวาเตสังนิวาเรนตุจะสัะพธากายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยาัถาะละหังบอสวดธรรมนิยามาสุตังเอวัเมสุตังเอกังสมยังภะควา สวัทดียังวิหารติเชตวเนะนาคปิติกัสอารามตตารโขภควาพิขูอามันเตสิพิขโวติภัทันเตติเตพิขูภควาโตปัญจโสสุภควาเอตททววจะอุปทวาพิขเวตถาคตานังอนุปทถวาตถาคตานังทิตาวะสถาตุธรรมติิตาธรรมนิยามตาสัเพสังขาราอนิจจติ ตังตถาคตโตอภิสัมพุทชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภพิสเมตวาอาจิคเตเทเสบัญญาเปติบันทาเปติวิวรติวิพาจติอุตานีกโรติสัพเพสังขาราอนิจจติอุปัฏวาวิขเวตถาคตานางอนุปัฏาวิคถาคตานางทิตาวสสถาตุธรรมสิจตาธรรมนิยมตาสัพเพสังขาราทุกขติตังตถาคตโตอภิสัมพุทชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภพิสเมตวาอาจิคเตเทเสบัญญาเปติ ปันธเปติวิวรติวิภัชติอุตานีกโรติสัพเพสังขาราทุกขาติอุปัฏวาพิขเวตถาคตานางอนุปัฏวาตถาคตานางทิตาวัสาถาตุธรรมะทิตตาธรรมนิยมตาสัพเพสัมมาอนัตตาติต่างตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิคเตเทเสปัญญาเปติปัญธาเปติวิวรติวิภัสติอุตานีกะโรติสัพเพธัมมานัตตาติ อิธามะโวจะพักภาวาอัตมะนาเตพิกูพภาวาโตภาสีตัางอภินันทุนติบทสวพเทกาละตะคาถาอตีตังนานาวะขเมยยะนนปติกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงพวงถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยะทะตีปะยะทะตีตปัดฮินันตาัางอปัตันจะอนาคตัง ิ่งเป็นอดีตกรับไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก,ก็ยังไม่มาปุปันนันจยโยธรรมังตัถะตัฏถวิปัสติอสังหิลังอสังกุปังตังวิธานุปุหะเยผู้ใดเห็นธรรมันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแงงขอนแขยขอปว,พวนพ่อปูนอาการเช่นนั้นไว้อัจเชวะกิจจมาตปังโคชัญญามระนังสุเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นะฮิโนสังฆลันเตนะมหาเสนนะมัจจุนาพอการผัดเปลี่ยนต่อมาตุราช ซึ่งมีเียนามากย่อมไม่มีสําหรับเราเอวังวิหะริมมาตาปิงอโหรัตมะทันทิตังตังเวพาเทกะระโทต,ติสันตตอจิคเตมุนิมุนิผู้สงบย่อมกล่าวเรียผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกยดคานทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตีเดียวก็น่าชมบทสวดธรรมะสังเวขะปัจจเวคณนะ สัพเพสังขละอนิจจสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธมานตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารแลไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา อทุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุกวังมรณงความตายเป็นของยั่งยืนอาวสังมายะมริตัพังอันเราพึงจะตายเป็นแท้มรณะปริโยสานังเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมอนิยะตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณงเมอนิยะตังมรณะเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวตตะควรที่จะสังเวชอายังกายวัจิลัง ร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่น้ำอเปตวิญญาโนขันปัจากวิญญาณชุนโทอันขอทิงเสียแล้วอธิเศษสติจากนอนทับปัทวิงซึ่งแผ่นดินการิงขลังอิวะประดุดว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิรัตถังหาประโยชน์ไม่ได้อันิจาวตสังคาราสังขาราขทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปปะทฏวะดะัธม,มิโนมีความเกิดขึ้นแล้วย่อมมีความเส่อมไปเป็นธรรมดาอุปปัต อปบปัดชิต,ตาวาในรุปันติฉันเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังมูปสม,มุสุโข,ขความเข้าไปสงบระง,งับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสตามาันติจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกาลังจะตายอยู่มะริงสูจะมาริสเรที่ตายแล้วและกําลังจะตายตะเถวาหังมาริสาิเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตชิเมเอตสังไซโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย หมสวดเมตตายังกินจิยังกินจิกุสลังกรรม,มังสัปเปหิพาเตหิกะตะังปุญญโนอนุโมทันตุปุนันตุโหโตเยเทวาัสมิงฐานิอธิกคตาทีคายุกาสธาหตุทุกิตาหตุทุกขาบรมุจันตุ มาตาปิตุสุกิตาโหตุทุกขะปมุจฉันตุสัพเพยาติกาสุกิตาโหตุทุกขะปมุจฉันตุสัพเพอะยาติกาสุกิตาโหตุทุกขะปมุจฉันตุสัพเพปิสาสัพเพยะขะสัพเพเปตาสุกิตาโหตุทุกขะปมุจฉันตุสัพเพอริยุปัชชายะสุกิตาโหตุทุกขะปมุจฉันตุสัพเพนักขันตาสุกิตาโหตุทุกขะปมุจฉันตุสัพเพเทวาสุกิตาโหตุทุกขะปมุจฉันตุสัพเพสามิตินังสามิตันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสตัตโตอาคันติมยะอิติภะวาวาณโมโพธิสตัตโตอาคันติมยะอิติภะวาวาณโมโพธิสตัตโตอาคันติมยะอิติภะาวาปฏิทานคาถายาเทวตาสติวิหารวาสีนีถูกเปคะเลโพธิคะเลละหิงตะหิงตาธรรมะทานีนะพะวันตุปูชิตาโสถิงกะโรเจท,ทวิหารมันทะเลเทราจะมัชานวากาจะพิขะโว สารามิกาทานาปฏิปัสกาคามาจาเทสานิฆามาจะาอิสลาสัมปานาภูตาสุขิตาภวตุเตฉลัภูชาเยปิจะอันทัสัภวาสังเสทชาตาอัทโวอัทโวปปัตติกานิยานิกังธรรมวราปฏิจเตสัมเพ,พปิทุกภาษาปโลตุสังขยังถาตุจิลังสตังธรรมโมธัมมัทธาราจาปุขราสัโโหตุสมัโคะอัทายาจะหิตายาจเอัมเหระคันตุสัทธรรมโม สัมเพปิธรรมาจาริโนวุฒิสัมปาปุเนยามะธรรมอริยประเวทิเตปะสันนาโหตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสนาธรรมมาทารังประเวชันโตกาเลเทโบปวัสันตุพุทธิภาวยสัสสตานางสัมมิทังเนตะเมธานิมาตาปิตาจะอาัตาระชังหิตังลักขันติปุตตังเอวังธรรมาราชาโนปะชังลักขันตุสาาัพพทา เทว,วตาอุยโยชนะคาถา,าทุกขปัตตาจาันิทุกขาพยัมปัตตาจาันิพยาโสกปัตตาจาันิโสกหโตุสัพเพปีปานิโนเอตาวาจาจามเหหิสัมปทานปุญยสัมปทานสัพเพเทวานุโมทันตุสัมภัสัมปิตสิทธิยาทานังทานันตุสัธยาสีลังลักขันตุสัปทาภาวนาพิราตาหตุคันฉันตุเทวตาคาถาบทสุมังคระคาถา โหตุสัพพังสุมังคารังลักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะโสธีโหตูนิรันตรังโหตูสัพพังสุมังคารังลักขันตูสัพพะเทวตาสัพพะธรรมานุภาเวนะโสธีโหตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคารังลักขันตูสัพพะเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนะโสธีโหตุนิรันตรังสัพเพพุทธาพระปัตตาปัญเจกานนจะยังพลังอรหันตานันจเตเชนะลักขันพันธามิสัพโส สัพเพพุทธาพระปัตตาปัญเจการันจะยังพลังอรหันตานันจเตเชนและขันพันธามิสสะปโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปัญเจการันจะยังพลังอรหันตานันจเตเชนและขันพันธามิสสะปโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปัญเจการันจะยังพลังอรหันตานันจเตเชนและขันพันธามิสสะปโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปัญเจการันจะยังพลังอรหันตานันจเตเชนและขันพันธามิสสะปโส สัพเพพุทธาพระปัตตาปัญเจการันจะายังพลังอรหันตานันจเตเทนารักขันพันธามิสัะพะโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปัญเจการันจายยังพลังอรหันตานันจเตเชนารักขันพันธามิสัะพะโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปัญเจการันจะายังพลังอรหันตานันจเตเชนารักขันพันธามิสัะพะโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปัญเจการันจ่ายยังพลังอรหันตานันจเตเชนารักขันพันธามิสัะพะโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที้ข้าพเจ้าได้สวดสาธสายพาะพุทธลนี้ข้าพเจ้าขอเนาะเก้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิตพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสออู่สวรรค์คารยขออานสงสงแหงบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้อันสุดจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอกอยากยากจนขออนุบิณฑข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมความสังส่องแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนานอีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้นุญหานาสาธุการในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิประสาทพรนองสุภอูกภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายยอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งอมฤตได้จะสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและลิทธานุภาพอันศักดิ์สิทธ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเถิด